เอ้ามาแล้วเว้ยมาแล้วว่าอ้าวรู้ฟ้ามาแล้วจ้าสงกรานต์ก็มาแล้วจ้าพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีปีใหม่ไทยรู้ฟ้ามาตีสี่ครึ่งเหมือนเดิมเพิ่มเติมเถิดเทิงกว่าเดิมนะครับแม่ขอให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับสนุกสนานรื่นเริงกันในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับแม่แต่สองสามปีที่ผ่านมาไม่เหมือนเดิมเลยนะครับโอ้โหเงียบชีจนต้องเล่นสงกรานต์ทิพย์กันมีคลิปหนึ่งดังมากเมื่อปีที่แล้ว TikTok เอามาแชร์กันอีกจนต้องเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ดูกันนะครับหนุ่มสารคามคนนี้เล่นสงกรานต์ทิพย์อยู่หน้าบ้านนี่นี่นี่โอ้ยสาดน้ำใหญ่เลยนะครับแม่เล่นไปเต้นไปแบบนี้นี่นะครับเดี๋ยวมีคนมามีคนมาเออโบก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 ขอรดน้ำหน่อยแม่เขาบอกว่าบุญต้องถึงนะถึงจะรู้ว่าเขาเล่นกับใครนะครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสาวมาอีกแล้วขอปะแป้งลูบเข้าไปที่แก้มขาวๆเออเอาเล่นสงกรานต์ยังไงให้โลกจดจำต้องหนุ่มคนนี้โอ้โหกดหัวใจกันแทบไม่ทันเลยนะครับมาทางอีสานร้อนจริงอะไรจริงสงกรานต์เนี่ยคนโบราณเขาออกแบบมาเพื่อให้ช่วยคลายร้อนแต่ไม่ได้เล่นซะอย่างนั้นนะครับอุณหภูมิพุ่งขึ้นไปสามสิบเจ็ดองศาแต่ร้อนสุดๆอยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือตับแตกสี่สิบองศาแล้วนะครับวันนี้ต้อนรับสงกรานต์กันไปเลยนะฮะอยู่ในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพร้อนไม่ใช่ย่อยเหมือนกันสามสิบแปดองศาโอ้โหแต่ว่าในพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศลมมรสุมพัดเบาๆช่วงเช้าไม่มีฝนเที่ยงวันเริ่มทำงานฝนมาจากใต้ตอนล่างนะครับหลังจากนั้นในช่วงบ่ายใต้ฝนหนามากขึ้นภาคตะวันออกฝนก็ตกได้ด้วยเหมือนกันช่วงเย็นช่วงกลางคืนจะค่อยๆซาลงไปนะครับทั้งฝนทั้งร้อนอากาศอบอ้าวแบบนี้ต้องเล่นน้ำกันหน่อยแล้วนะครับไปตามผมไปดูนี่เล่นสงกรานต์แบบใหม่แบบสับแบบขันแบบนี้เอาไว้ก่อนนะครับนะครับแม่ ดาราสาวท่านนี้แซมมี่คาเวลเป็นทั้งนางแบบทั้งดาราเนาะนี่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 โอ้โหเป็นเล่นเซิร์ฟใส่กระโจมอกตัวจิ๋วโอ้โหเก่งมากเก่งมากนี่นี่มีถือปืนมีสาดน้ำโอ้รับขันมาปุ๊บสาดเลยโอ้โห คนชอบกันใหญ่เลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ได้ดูคลิปนี้กันหรือยังเขาบอกว่าเฝ้ารอดาราสาวท่านนี้โพสต์คลิปเลยนะครับเอานี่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 ยื่นขาได้แล้วนะครับแปดสาดน้ำมาอีกด้วยโอ้โห เล่นเก่งจริงๆม่วนมากๆเลยนะครับคนเฝ้ารอนางตั้งแต่ช่วงลอยกระทงเล่นมายันสงกรานต์ยืนหนึ่งเรื่องการทำคลิปแบบนี้จริงๆเลยนะครับแบบใหม่แบบสับเล่นสงกรานต์นะครับแล้วรู้ฟ้าทันฝนม่วนๆกับพงทุกวันที่นี่ตีสี่ครึ่งสวัสดีครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม